สวัสดีค่ะ พบกับโดนัทณัฐยาแซ่ลิม แล้ววันนี้นะคะ โดนัทจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมให้กับคุณผู้ชมในรายการ Good News ค่ะ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ กับงานใหญ่ของทางภาครัฐและเอกชน กับงานนี้เลยค่ะ มหกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาวิชาชีพครูครั้งที่ 9 หรือ EDUCA 2016 โดยมุ่งพัฒนาวิชาชีพครูและการศึกษาไทย รวมไปถึงเปิดตัวโครงการหนังสือเพื่อครู ต้นแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ งานนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีของวงการการศึกษาไทยมากเลยล่ะค่ะ โดยมหกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาวิชาชีพครูครั้งที่ 9 นี้ ก็ได้มีการแถลงข่าวไป เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีศึกษาไทย ก็ได้มุ่งพัฒนาวิชาชีพครูและการศึกษาไทย พร้อมผุดแนวคิด School as Learning Community โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ และจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 ตุลาคม ณ อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี และถือเป็นครั้งแรกนะคะ กับโครงการหนังสือเพื่อครูต้นแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ได้คัดสรรหนังสือดีกว่า 40 เรื่อง เพื่อครูโดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากรู้ข้อมูลรวมไปถึงภาพบรรยากาศ งานมหกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาวิชาชีพครูครั้งที่ 9 สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ที่ www.educathai.com หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ 027487007 ต่อ 147 หรือ 631-635 ค่ะ และสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้โดนัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ